น้องแป้งจัดมาให้อีกหนึ่งคันค่ะกับ Toyota REVO Single Cab ตู้ทึบคันนี้เลยคันนี้ได้ความสูงของตู้สองเมตรสิบตามมาตรฐานเลยค่ะพี่ๆค่ะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องแป้งนะคะจากเสรีไทยรถสวยค่ะวันนี้น้องแป้งมาพร้อมกับคันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะรถตู้ทึบนะคะความสูงสองเมตรสิบตามมาตรฐานเลยและคันนี้นะคะพี่ๆก็เป็นสีขาวสวยๆเดิมจากโรงงานค่ะเป็น Toyota REVO Single Cab สองจุดสี่ เอ็น พี ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะที่มาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆอย่างนี้เลยนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำค่ะตัดด้วยโลโก้โครเมียมนะคะในส่วนของไฟหน้านะก็จะได้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนค่ะพี่ๆโคมไฟใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะพี่ๆค่ะมาชมด้านข้างกันบ้างค่ะในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นล้อกระทะค่ะพี่ๆค่ะนี่ได้เป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะและในส่วนของตัวยางเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะบอกเลยนะช่วงล่างแน่นๆมากพี่ๆค่ะใหม่มากนะคะถัดมาในส่วนของไฟข้างนะคะไฟเลี้ยวเนาะก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวทับทิมค่ะฝาครอบกระจกนะคะตัดกับสีตัวรถค่ะแล้วก็มีในส่วนของนี่คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ด้วยนะคะที่รองมือจับนะคะพี่ๆค่ะก็มีมาให้นะเปิดมาชมภายในกันค่ะ นี่ภายในนะคะเดี๋ยวเริ่มจากเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะนี่ คันนี้นะคะนี่เลยเม็ดอาร์ครูกลมเรียงตัวสวยงามค่ะพี่ๆค่ะและในส่วนของหัวน็อตนะคะก็สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะแผ่นเพลทก็สามารถตรวจเช็คได้เช่นกันนะคะพี่ๆค่ะนี่ไม่มีรอยตำหนิใดๆเลยนะคะทุกอย่างสภาพสวยๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะและคันนี้พี่ๆค่ะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของตู้กันบ้างนะคันนี้พี่ๆได้เป็นตู้ความสูงสองเมตรสิบตามมาตรฐานเลยนะคะของเราก็จดทะเบียนลงเล่มพร้อมใช้งานให้นะตู้นี้เป็นตู้ใหม่นะคะตู้เนี้ยเราใส่ให้เป็นตู้ใหม่เลยเป็นตู้ใหม่แกะกล่องนะคะแล้วเขาเรียกว่าเป็นตู้ซิ่งที่วัยรุ่นเขาชอบใช้กันนะเดี๋ยวน้องแป้งเปิดให้ชมภายในกันนะคะภายในก็บุด้วยไม้ดันอัดเนาะ นี่ชึบเปิดมานะคะพี่ๆค่ะนี่เลยบุด้วยไม้ดันอัดอย่างนี้เลยนะคะนี่ตู้ใหม่นะคะพี่ๆค่ะสามารถ turn ของได้เนาะแม็กไลเนอร์เราใส่มาให้พร้อมทั้งหมดแล้วนะคะกันรอยขีดข่วนสำหรับพี่ๆคนใดสายวิ่งชนคลังนะ สามารถเข้ามาดูน้องกันได้เลยนะคะนี่ก็สภาพสวยเดิมทั้งหมดเลยนะคะพี่ๆค่ะ Hilux Revo นะคะสวยๆอย่างนี้ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะพี่ๆค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเนาะมาค่ะมาชมด้านในกันบ้าง มาชมภายในฝั่งคนขับกันบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นแผงประตูสีดำเนาะภายในก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้ก็จะได้เป็นผ้านะคะพี่ๆค่ะกระจกปรับไฟฟ้านะคะกระจกแท้เดิมนะคะพี่ๆมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้ครบเลยนะคะลำโพงลำโพงก็มีมาให้ครบ มาค่ะ นี่ในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างพี่ๆค่ะเม็ดอาร์คก็รูกลมเรียงตัวสวยงามนะคะของเราก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะนี่เลยสภาพเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่หัวนงหัวน็อตก็สีเดียวกับตัวรถนะคะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับมาเดี๋ยวแป้งพาไปชมภายในกันต่อค่ะพี่ๆค่ะ มาค่ะพี่ๆค่ะน้องแป้งก็เข้ามานั่งข้างในเรียบร้อยแล้วนะ มาเริ่มจากที่พวงมาลัยกันก่อนเลยนะคะคันนี้ก็ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะสามก้านเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆอย่างนี้เลย ถัดมานะคะ ในส่วนของเลขไมล์เนาะคันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ที่ใช้งานไปนะคะพี่ๆค่ะ และในส่วนของถัดไปเนาะก็ได้เป็นคอนโซลรถสีดำนะคะ ก็ตามการใช้งานนะคะพี่ๆค่ะ รถที่ใช้งานเนาะก็สีดำเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ ก็ถือว่าดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ และหน้าจอนะคะพี่ๆค่ะก็ได้เป็นหน้าจอใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างนี้เลยเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะนี่ ขออนุญาตทัชสักนิดหนึ่งนะ นี่เลยนะคะนี่ ใช้ได้หลายอย่างมากๆพี่ๆค่ะในฟง Netflix ก็มีให้นะคะ YouTube เนาะ Map นะคะพี่ๆค่ะนี่จุกยังมีให้เลยนะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าใครสนใจคันนี้นะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากๆ มาค่ะถัดมาในส่วนของระบบแอร์กันบ้างนะคะ ก็ได้เป็นแอร์ manual นะคะพี่ๆค่ะและ Powerlet มีมาให้เนาะตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะคะ ระบบเกียร์หก speed ค่ะพี่ๆค่ะเป็นเกียร์ manual นะคะ แล้วก็เบรกมือแบบก้านนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวเบาะกันบ้าง พี่ๆคันนี้ได้เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะ ก็แบ่งเป็น หกสิบ สี่สิบ นะคะ ทางฝั่งด้านนี้เนาะก็สามารถนั่งได้ถึง สองท่านกันเลยนะคะ และเพดานคันนี้ก็ได้เป็นสีเบจนะคะ บนเพดานก็ สะอาดนะคะพี่ๆค่ะในส่วนของไฟนะคะ ก็ไฟเป็นสี warm light อย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่แว่นตาหรือว่าใส่บินได้นะคะอ่าที่บังแดดมีมาให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ๆค่ะมือจับฝั่งด้านข้างมีมาให้เนาะสำหรับพี่ๆคนใดสนใจนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องแบงพาไปชมในห้องเครื่องอีกรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแจ้งรายละเอียดให้ทราบกันอีกครั้งค่ะพี่ๆไปกันค่ะ มาค่ะ นี่พี่ๆขาบอกเลยนะสำหรับพี่ๆคนใดที่วิ่งชนคลังและเป็นผู้หญิงนะคะคันนี้มีไฮดรอลิกมาให้ถึงสองต้นเลยฝากระโปรงเปิดง่ายมากนะคะ ผู้หญิงนี่สบายมากๆเลยนะคะพี่ๆขาและเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะหัวน็อตที่ฝากระโปรงค่ะพี่ๆขาทางด้านล่างเนาะก็เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับนะคะ ไล่มาจากตัวซีลพี่ๆค่ะตัวซีลที่ฝากระโปรงนะคะเดิมๆทั้งหมดเลยเม็ดอาร์คนะคะนี่ให้ดูกันทุกจุดเลยนะพี่อยากดูจุดไหนแจ้งน้องแป้งได้นะคะนี่อะไล่มาทุกจุดเลยนะคะ บอกเลยว่าใหม่ๆเอี่ยมๆสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีเก็บไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ แถมยังมีในส่วนของแผ่นกันร้อนมาให้ด้วยนะคะพี่ๆขาบอกเลยนะว่าสุดจริงนะคะคันนี้ และมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็ได้เป็นเครื่องโตโยต้าอย่างนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะรอยแต้มสีนะคะ จากโรงงานโดยตรงค่ะพี่ๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเนาะของเราก็มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบเลยนะคะ นี่เปิดให้ชมกันชัดๆอย่างนี้เลยนะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนใดนะคะ ที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อมาให้มาหาน้องแป้งได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคานนะคะ หรือจุดต่างๆ หัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะพี่ๆค่ะห้องเครื่องก็สามารถเข้ามาดูรถกันได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแป้งขออนุญาตเป็นฝากระโปรงกันก่อนนะคะ แล้วเรามาคุยกันต่อกันเลย นี่นะคะง่ายมากนะคะ พี่ๆค่ะมามาคุยกันต่อดีกว่าสำหรับพี่ๆคนใดนะคะ ที่สนใจรถวิ่งชนคลังคันนี้นะคะ กับ Toyota REVO Single Cab สองจุดสี่ ENTRY ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้เลขไมล์แสนสองเนาะราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆอย่างนี้เลยเนาะน้องแป้งมีสิทธิประโยชน์ให้มากมายไม่ว่าจะเป็นขับรถฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษมีมาให้เนาะเป็นถ่ายของเหลวให้ฟรีค่ะ ขัดเคลือบสีใหม่ฟรีให้ทั้งคัน และยังมีในส่วนของบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าคุ้มค่ามาก แล้วเรานะคะก็ยังมีในส่วนของบริการฉุกเฉินบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะพี่ๆค่ะที่คอยดูแลพี่ๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นเวลา สอง ปีนะคะรถคันนี้นะคะพี่ๆค่ะได้มีการตรวจเช็คโครงสร้างแล้วก็อะไหล่รถจากบริษัทชิเชอร์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดค่ะ รับประกันเครื่องยนต์ไร้เกียร์รับประกันรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแถมยังมีใบเซอร์รองรับให้ด้วยนะ ความสูงของตู้ สองเมตรสิบ ตามมาตรฐานค่ะพี่ๆค่ะจดทะเบียนลงเล่มพร้อมใช้งาน เพราะฉะนั้นพี่ๆคนใดสนใจโทรหาน้องแป้งได้เลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด หก หก สอง ห้า ศูนย์ ค่ะ พี่ๆคนใดสนใจก็อย่าลืมโทรหาน้องแป้งได้เลยนะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีค่ะ